อน เยอะมาก โอ้ยงามมาก ดอกเข็มพุ่มใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดู ใหญ่มาก ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น โหเยอะมากๆโอ้ยงามมาก สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่ม สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ ดูนะคะ ดอกเข็มเต็มเลย เขาทำเป็นรั้ว ดูเพื่อน เจอเพื่อนๆค่ะ ตลาดไหนเอ็กคิวเหรอ โอ้ น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ เจอเพื่อนๆค่ะ แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ มาก
อยู่นี่แหละ
สมาชิก เต้นแอโรบิกเริ่มออกมาแล้วนะคะ ดอกเข็มพุ่มใหญ่ใหญ่เพื่อนๆดู ใหญ่มาก ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น ค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม <laughs> เพื่อนๆกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะ ตลาดไหนเอ็กคิวเหรอ โอ้ เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่ม แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ ตรงโน้นก็จะเป็นทางเข้าประตูทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ก็จะยาวไปถึงโน้น พี่จิ๋มจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวยงามมากค่ะ ไปไหนมา แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่มค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ ค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะ จะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่ม สวยงามมากค่ะ ไปไหนมา สวยงามมากค่ะ ไปไหนมา โหเยอะมากๆจะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่ม ดูนะคะ ดอกเข็มเต็มเลย เขาทำเป็นรั้ว ดูเพื่อนค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก จะพาเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็สวยงามเลยค่ะ เป็นพุ่มค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกมาเต้นแอโรบิก เห็นดอกเข็มสวยงาม ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆชม น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ ค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ ค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก น่าจะหวานนะมีผึ้งตอมอยู่ สวยงามมากค่ะ ไปไหนมา ค่ะ ดอกเข็มสีแดงสวยงามมาก เพื่อน เยอะมากโอ้ยงามมาก มาก
อยู่นี่แหละ
สมาชิก เต้นแอโรบิกเริ่มออกมาแล้วนะคะ สองคนนุ่นมาแล้ว น้องหมวยกับพี่จิ๋ม เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มทยอยออกมาค่ะ ดูนะคะ ดอกเข็มเต็มเลย เขาทำเป็นรั้ว ดูเพื่อน แต่มันสวยมากเลยเพื่อนๆ